ดีจ้า พบพ้อกันแล้วกับ Pookie กินพาแชบเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะชื่อ Pookie Dan Champa เนาะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นพากินพาแซบเนาะ นี่ของเรามา มีเมนูมาฝาก นี่เลยจ้า ของหวาน ยั่วๆ ยามมื้อแลงจ้า นี่เลยจ้ะ นะคะ จะมีหมากม่วงเนาะ มะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มะม่วงมันจะสุกแล้วนะทุกคน แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาว มา พี่น้อง เว้าหลายน้ำลายแตกว่ะ เพื่อน เอาเลยเนาะเพื่อนเนาะ อ๋อ กี้จะกินมะม่วงก่อนเนาะ กินมะม่วงก่อน ปุกกี้จะกินมะม่วงก่อนเนาะ จั่งสิกินมะนาวตำหลังเนาะ กินรอบเดิกพี่น้อง บ่แม่นรอบเดิก ค่ำ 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 รอบค่ำ <coughs> เปรี้ยวคือกันพี่น้อง แต่อันสุกอาจจะเปรี้ยวหน่อยกว่า นะ เรามาลองมะนาวกันเป็นจั่งใด แน่นอนทุกคนก็ต้องรู้ว่ามะนาวมันเปรี้ยวแน่นอน เปรี้ยวแบบมันก็ต้องเปรี้ยวแบบสุดๆแน่นอนแหละพี่น้อง มันคงจะเปรี้ยวกว่ามะม่วงเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะ Amazing ไหม <laughs> มันสิ แบบ มีสไตล์บ่ มันสิแบบมีสไตล์กับรสมะนาวแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยสิ มาลองเลยนะพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง <coughs> อันนี้คือพริกน้ำปลาหวานเนาะพี่น้อง พริกน้ำปลาหวานเนี่ยนะ เว้ยมีตอนน้ำตอนปลาแดก มีตอนปลาแดกพร้อม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม <coughs> ไป พี่น้อง <laughs> ความเปรี้ยวของมะนาวอ่ะ จะบ่ออกจากปากเราเนาะ จะยังจะอยู่ในลิ้นในปากเราและในคอเราคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มา ลองอีกลูกหนึ่ง ว้าย ปลาแดกตอน ราดไปเลยพี่น้อง อะไรลูก เนี่ย เพื่อนไป มาเพื่อน กินมะนาวลูกเป็นลูกๆเลยพี่น้อง เพื่อนมา เดี๋ยวเอาอีกจังหน่อยกัน <laughs> เอาพี่น้อง 1 2 3ไปเพื่อน ปาดพี่น้อง สุดยอดอีหลี มา เฮามะม่วง มะม่วงต่อ ม่วงม่วง มะม่วงมะม่วง โอ้ เสือเถอะเพื่อน มะนาวรสมะนาวกลิ่นมะนาวยังคงอยู่ในปากของเรา ยังคงติดอยู่ในลิ้นกับคอหอยของเราอยู่ <laughs> มาเลย ไปเพื่อน สุดยอดพี่น้องสว่าง สังวะสังวะพี่น้องเอ้ย ตีเลยพี่น้อง เริ่มมีอาการเผ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ด มา ไป อันนี้สุกแล้ว มีความเปรี้ยวอมหวานหอม เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็หอมมาก อีกลูกชิ้น มา มะนาวอีกลูก จวดเลยเพื่อน คักๆพี่น้อง ไป ไปเพื่อน บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Pookie ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ